สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะจ้ามื้อนี้เล็กสิพาพี่พาน้องมากินเนาะค่ะพาพี่พาน้องมาหวนความหลังระลึกความหลังค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดรู้จักเนี่ยค่ะเนี่ย มันคือหมากอิหยังคะเนี่ยพี่น้องคะ อันนี้คือ หมากฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องฝรั่งขี้นกว่าซั่นแถวบ้านเล็กเพิ่นสิเอิ้นหมากสีดาเนาะค่ะพี่น้องหมากสีดาขี้นก ข้างใน สีชมพูงามงามค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะมื้อนี้เล็กเพื่อสิได้กินเนาะค่ะ พูนค่ะ อัน ญาติเอามาให้ตั้งแต่อำเภอหนองสูงพู้นค่ะพี่น้องคะหมากอันนี้นะญาติเพิ่นเอามาให้ตั้งแต่อำเภอหนองสูงเพื่อสิได้กินเนาะค่ะพี่น้องคะ รสชาติหอมพี่น้องหอมแรง อยากให้พี่อยากให้น้องดมค่ะพี่น้องคะ <laughs> ดมนำเล็กนี่หอมหอม มาซิมกันเลยค่ะ หอมหวานค่ะพี่น้อง หวานแรงค่ะหอม หอมแบบหอมขึ้นจมูกเลยค่ะพี่น้องคะหอมหอมแบบขึ้นจมูกเลย เป็นหยังจั่งเอิ้นว่าฝรั่งขี้นกแม่นบ่คะพี่น้องคะ เพราะว่า นกไปกินเนาะค่ะ นกอะไปกินแล้วมันก็สิขี้ลงมา มันก็จะเกิดเองตามธรรมชาติ ก็เลยพากันเอิ้นกันว่าฝรั่งขี้นกค่ะพี่น้องคะ หมากนี่สุกแรงค่ะพี่น้องคะ สุกมากสุกจนอันสุกแบบเที่ยๆหั้นนะค่ะ10กว่าปีแล้วค่ะพี่น้องคะที่เล็กบ่ได้กิน <laughs> หมากนี่สุกจนเที่ยค่ะพี่น้องคะแบบ ไส้สีชมพูแรง เล็กเคี้ยวเม็ดมันเข้าไปนำเนาะค่ะพี่น้องคะ ถ้าสิไปเอาเม็ดออกคือสิบ่ไหวเนาะค่ะเม็ดหลายกะด้อเนาะค่ะ หวานแรงค่ะพี่น้อง กินไปพร้อมดมไปพร้อมค่ะ มีความสุขที่สุดเลยค่ะ เป็นหมากไม้ที่แบบว่าโหยหามาแต่โดนค่ะพี่น้องอยากกินแต่โดนเนาะค่ะ ตอนยังน้อย พากันไปขึ้นกับเอื้อยค่ะพี่น้องคะ เล็กไปขึ้นต้นมันกับเอื้อย ตีกันหยาดกันค่ะพี่น้อง อันแบบว่าอันง่าตัวใดมันเป็นหลาย ตัวใดมันเป็นน้อยก็แย่งกันขึ้นเนาะค่ะ เด็กน้อย สมัยเด็กน้อยแต่กี้เนาะค่ะ ก็สิแย่งกันขึ้นแล้วก็ตีกันค่ะพี่น้องค่ะ ตีกันตกต้นนั้นฝรั่งไห้แซวแซวก็มีค่ะ ผู้ใดเคยเป็นคือเล็กนะคะ พี่น้องคะ คอมเมนต์สู่กันฟังหน่อยเด้อค่ะ ว่าเคยกินคือกันอยู่บ่คะตอนยังน้อย หวานแฮงค่ะพี่น้อง กลิ่นสิออกหอม หอม บ่คือฝรั่งที่เราซื้อในตลาดเดี๋ยวนี้ คือเดี๋ยวนี้ค่ะ มันจะออกหอมไปอีกคนละแบบค่ะพี่น้อง เหมือนนั่น คือแบบคล้ายๆ มีกลิ่นเสาวรสปนนำน้อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แบบมีกลิ่นเสาวรสแบบคล้ายๆ คือกลิ่นเสาวรสปนนำ แล้วก็สิออกหอมๆ หวานๆ ค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมแบบกลิ่นหอมกลิ่นหวานเลยล่ะค่ะ ตอนยังน้อยเนี่ยก็หายากอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะ ว่าต้นใด ส่วนหลายน่ะ มันมีอยู่ค่ะพี่น้องคะ อันฝรั่งขี้นกเนี่ย แต่ว่าส่วนหลายมันสิบ่ค่อยแบบมีแบบ แบบมีใจสีชมพูเนี่ยเนาะค่ะ จะหายากมากพี่น้อง สิหายากแฮง อันที่มีใจสีชมพูเนี่ยค่ะ ส่วนหลายก็สิเป็นแค่สีขาวธรรมดาเนาะค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆ กับเล็กค่ะพี่น้องค่ะ กินหมากไม้ ระนึกถึงความหลัง ความเก่าความหลัง คราวเป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ ตีกันไห้แซวแซว ญาดกินหมากฝรั่งกันค่ะ ญาดหมากสีดาเนาะค่ะ บ้านเล็ก ญาติเอามาให้แต่หนองสูงพี่น้องคะ เพิ่นถามเล็กว่าอยากกินบ่ อุ้ย เล็กว่า อุ้ย อยากกินมาแต่โดนนะคะ <laughs> เพิ่นก็เลยเอามาให้กินค่ะ มีแค่นี้เองค่ะพี่น้องคะ แซ่บ อุ้ย เล็กอยากให้พี่ให้น้องกินนำกันค่ะพี่น้องคะ อยากให้ซิมนำกันว่ารสชาติมันเป็นแนวใดเนาะค่ะ เม็ดก็บ่ค่อยแข็งเนาะค่ะพี่น้องคะ เม็ดสิบ่ค่อยแข็ง เวลาเราเคี้ยวก็เคี้ยวได้อยู่ค่ะ กินไปพร้อมค่ะพี่น้อง คิดเห็นความเก่าความหลังไปพร้อมค่ะ ป๊าดโตค่ะพี่น้องคะ เล็กกินไปทั้งหมดสี่ลูก ห้าลูกค่ะพี่น้อง อู้ แซ่บแฮงค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง แบบถ้าผู้ใดเคยแบบ เคยกินเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดบ่เคยกินก็ลองค่ะพี่น้อง ว่ามันสิแซ่บ มันสิหอมคือเล็กว่าอีหลีบ่ ว่าเล็กนี่ตั๋วพี่ตั๋วน้องบ่ หรือว่ามันแซ่บคือเล็กว่าอีหลีบ่เนาะ ก็ซิมค่ะพี่น้อง ลอง เราต้องลองซิมเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องลองค่ะพี่น้องค่ะ สิบปากว่าบ่ท่อตาเห็นเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นฝรั่งขี้นกนะคะ เป็นหมากไม้ที่แบบว่า มีความเก่าความหลังแบบว่า คิดเห็นยามใดก็นั่งอมยิ้มกับเจ้าของอยู่ในใจเนาะค่ะพี่น้อง แบบว่าเคยตีกันกับพี่ ญาติ พากันญาติขึ้นต้นนั้น หมากสีดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ตีกันไห้แซวแซว ตกต้นหมากสีดาค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ มักความเก่า ผู้ใดคิดฮอดความเก่าความหลังกะ เล็กก็ฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เล็กแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เล็กสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ